สวัสดีครับวันนี้มามาเล่าเรื่องพิณนะครับวันนี้ตามที่มีคำถามไว้นะครับ มีถามมาหลายเรื่องอยู่เรื่องสาย สายพิณ เรื่องพิณที่ผมใส่นะครับฤดูกาลก่อนนี่ <coughs> และหลังๆนี่เป็นหยังคือได้มาใส่พิณดวงนี้นะครับแต่ก่อนนี่ ผมใส่พิณดวงนี้ครับ เป็นพิณทรงของบอต้องใส่แหละครับ สาเหตุที่ได้เปลี่ยนมาใส่เป็นดวงหัวหงดวงสีส้ม นะครับเพราะว่า ผมเอาแอมไปซ่อม เอาแอมไปซ่อมแล้วบัดนี้ มันบ่เสถียรกับพิณดวงนี่นะครับ เสียงมันบ่เสียงมันบ่เสถียรอาจสิเป็นนำ contact หยังมันเดี๋ยวมัน input มัน บ่ถึงนะครับ บัดนี้ผมเล่นแล้วผมรู้สึกเมื่อยนำเล่นพิณดวงนี้เล่นแล้วเมื่อยนะครับ เป็นนำเสียง เสียงที่มันบ่เสถียรกันมันเฮ็ดให้จั่งมันเพี้ยนนี่นะครับ เวลาเราฟังแต่ที่จริงก็บ่เพี้ยนดอก แต่ว่าการ ออกเสียงออกฮอนนี่มันบ่เสถียรกันผมก็เลยบ่ได้ใช้ดวงนี้นะครับก็ไปใช้อีกดวงหนึ่งคือก็เป็นดวงนี้ครับ เป็นไม้บักมี่คือกันครับก็ดวงนั้น ไม้บักมี่ต่อคอครับ แต่ว่าคนละทรงทรงตัวนี้ ผม เฮ็ดเลียนแบบ ของพ่อทองใสนะคือตามในรูปเลยนะครับ เป็นต้น ต้นฉบับของดวงนี้นะครับก็มาเฮ็ดออกมาในสไตล์ของผมนะครับ แต่ก็บ่ได้ลอกแบบเพิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอามาคร่าวๆครับ เรื่องเฟกก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้ ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้สำรองครับตะกี้ บ่ได้ว่าสิใช้งานไม่ดีดอกคือ ผมใช้ตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้ว บ่ได้พิณดวงนี้ผมเฮ็ดเป็นสำรองเวลาผมออกงาน ผมสิพกพิณไปสองตัวนะครับ พกพิณไปสองตัวดวงนี้เป็นดวงสำรองนะครับบัดทีนี้ผมเลยเอาไปลองเล่นกับเครื่องใหม่เบิ่งเสียงมันไปกันได้นะครับ เสียงมันไปกันได้ผมก็เลยใช้ดวงนี้มาตลอดเลยบัดทีนี้ก็เลยกลับมาเป็นใช้ตัวนี้แทนนะครับ ที่มาของมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้มันก็ไปพอเส้นนี่แหละ มีลายเส้นพอนะครับ เป็นไม้บักมี่ครับไม้บักมี่ต่อคอครับ บัดนี้เรื่องซาวเรื่องหยังมันก็ มันเสถียรกว่าดวงเก่าของผมนะครับ เรื่องพิณดวงนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ มันเล่นติดมือดีนะครับ แล้วก็ผมตั้งต่ำนำนะครับ ตั้งสายตัวนี้มันต่ำต่ำนะครับ เพราะว่าเรื่องมือเรื่องหยังผมก็ เริ่มบ่ไหวนะครับ เพราะว่าเฮ็ดกับเฮ็ดงานกับเครื่องมือหลายนะครับ มือ ก็เริ่มบ่มีแรงคือแต่เก่าแล้วแต่ว่าไอ้ดวงนี้มันจะตั้งสูงนะครับ จากที่ต้องใช้แรงคุมหลายนะครับ บัดตอนนี้ผมก็ตั้งต่ำแล้วก็เพิ่มเฟสขึ้นมา เพิ่มเฟกขึ้นมาให้มันมีเสียงแปลกแตกต่างออกไปอีกนะครับ จากแต่เก่าของพอมีสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองเฟสตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นสิบสี่เฟส เอาไปเล่นเพลงนะครับ ส่วนส่วนจะเล่นไลน์เนี่ยก็แค่ใส่แค่สิบเอ็ด สิบสองเฟสนี่ก็พอนะครับ ตัวเดี๋ยวผมเพิ่มเข้ามาเล่นเพลง ตามจริงตัวนี้ก็เล่นได้คือกันครับ เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ลูกพลิกแพลง แต่มีตัวนี้มันก็บ่ได้พลิกแพลงหลายนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนซาวใหม่ๆไปนะครับ บัดที่นี่ประเด็นที่สองนะครับที่มีคนเว้ากันหลาย อาจจะถืออาจารย์หลายๆท่านอาจจะถือคือกันนะครับ คือเล่น บ่รักษาทำนองเก่า บ่อนุรักษ์ของเก่า อาจารย์หลายท่านอาจจะถือคือกันกับผมไว้นะครับบ่อนุรักษ์ของพ่อทองใส เรื่องมันมีอยู่จั่งซี้แล้วผมสิชี้แจงให้ฟังนะครับ ผมสิอธิบายให้ฟังว่า การเล่นสด บัดนี้ที่ไปเล่นบ้านเก่าๆหลายเทื่อจั่งซี้ เราสิไปเล่น แบบ เก่าๆบ่ได้นะครับ มันต้องตามเนื้อผ้าแล้วเราก็ต้องเบิ่งคนเต้นคนฟ้อน คนพ่อคนแม่เจ้าภาพนะครับ เพิ่นมักแบบใด เราก็พยายามเฮ็ดให้มันถูกใจเพิ่นมากที่สุด คนเต้น เขามักแบบใด เขามักหม้องใด เราเล่นไปหม้องใดมันห้าว หม้องเราเล่นไปหม้องใดลายมันม่วน เขาเต้นแรงเขาฟ้อนแรง เราก็เก็บไว้ มือพิณต้องเก็บนะครับ เก็บจุดนั้นไว้ แล้วเราก็มาตัดต่อ ในลายของเราเรียบเรียงให้มันลงตัวนะครับ ให้มันห้าวฟังแล้วให้มันคือจั่งมันม่วนจั่งซี้ มันก็เลยลายมันก็เลยแปลก แปลกใหม่แตกใหม่แตกใหม่ไปเรื่อยจั่งซี้ คือจั่งต้นไม้มันแตกง่าลงไปจั่งซี้ แต่ว่าเหง้ามันก็ยังอยู่อยู่ ให้ผมเล่นแบบของพ่อทองใสแบบดั้งเดิมแท้ ผมก็เล่นได้ ผมเชื่อว่าค่ายทับถนนทุกคนเล่นได้ครับ ในแบบสไตล์เดิมๆที่แบบบ่ต้องเติมแต่งใหม่เลย เล่นได้ทุกคนครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน มันมาจากเหง้าตัวนั้น เป็นหยังเราสิกลับไปหาเหง้าบ่ได้ เล่นได้ทุกคนก็เพียงแต่ เวลาเราไปออกงานหรือแสดงสดจั่งซี้ เราเล่นเอาใจคนเต้นคนฟ้อน เล่นเอาใจเจ้าภาพ เราบ่คือเล่นในห้องอัด เล่นห้องอัดเราเอาใจเอาใจเราคนเดียว คือเราจะเล่นไปจั่งใดก็ได้ แต่พอไปเล่นสดนี่สถานการณ์มันบังคับนะครับ แนวใดมันม่วนเราเห็นเขาเล่นเราก็แฮ่งอยากเล่นให้เขา มันก็เลยกลายเป็นว่า เล่นลายบ่คือเก่าคือของพ่อทองใสจั่งซี้ ขนาดพ่อเองพ่อก็ยังว่าพ่อทองใสเองอะ เพิ่นก็ยังสอนผมว่า เล่นให้มันถูกใจคนหลายที่สุด แต่ให้ถูกใจเต็มร้อยบ่มี เป็นไปบ่ได้ มันต้องมีผู้หนึ่งอยู่ผู้บ่มักก็มี แต่เราถูกใจคนหลายที่สุด เล่นตามเนื้อผ้า มีหยังใหม่ใหม่เราก็ใส่ไป แต่ว่าใส่อย่าให้มันบ่ลองกองแกง อันใดเหมาะสมสิเอามาใส่ เราจั่งเอาใส่ จัดเรียบเรียงให้มันสวยงามมากที่สุดนะครับ นี่คือพ่อเลาสอนมาจั่งซี้ ผมก็จำเอาคำนี้ล่ะมา แต่สมมุติว่ามีคนมาจ้างผมจั่งซี้ เอาแบบ สไตล์พ่อทองใสร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ห้ามเล่นเพลงสมัยใหม่ จ้างผมจั่งใดผมก็เล่นให้ บ่ได้มีปัญหาเดะครับ คำว่าอนุรักษ์มันต้องคู่กัน คือพ่อเลาเว้าว่า คันอนุรักษ์เจ้าคือบ่ขี่เกวียนจั่งซี้เจ้าคือขี่รถใหญ่มาจั่งซี้อันนี้ก็คือกันครับลองไปคิดพิจารณาเบิ่งอนุรักษ์อยู่แต่ว่าเราของเก่าก็บ่ถิ้มของใหม่เราก็ต้องผลิตไปเรื่อยเฮ็ดให้มันแตกฉานออกมาเรื่อยนะครับในแขนงแตกแถวแต่อย่าแตกคอกแหวกแนวได้แต่ว่าอย่าให้มันเกินไปจั่งซี้ประมาณนี้ล่ะเพราะเราจะบอกประมาณนี้ครับผมก็จำว่าตัวนี้มา ลายดั้งเดิมคือลายใส่บั้งไฟแต่กี้ก็บ่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมก็เอามาใส่เอามาเล่นเป็นการอนุรักษ์ไว้ลายสุดสะแนนมันก็มาเล่นใส่กลองยาวนะครับผมก็อนุรักษ์ไว้ปู่ป๋าหลานบัดนี้ ผมไปงานนี่เจ้าภาพขอผมก็ยังเล่นเล่นเด้อเล่นโชว์แฮ่งดีผมว่า มันเป็นการอนุรักษ์ไว้บ่ให้เสื่อมหายนะครับ นี่ก็คือเป็นประเด็นว่า เป็นหยัง อาจารย์นั้นอาจารย์นี่ไปเล่นคือบ่เล่นคือของพ่อทองใสจั่งซี้ มันขึ้นอยู่กับหน้างานหน้าเวทีนะครับเจ้าภาพเพิ่นขอมาจั่งซั้นเจ้าภาพเพิ่นมักแบบนั้นคนเต้นเขามักแบบนี้เราก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกใจเขาเพราะว่าเราหากินนำเขาเราบ่ได้มาเอาแต่ใจเจ้าของนะครับเรื่องหมู่นี้ ยิ่งเป็นนักดนตรียิ่งต้องเข้าใจกันนะครับเรื่องนี้แม่นบ่ผมก็เป็นนักดนตรีคือกัน ผมก็ยังบ่มักแบบสไตล์ใหม่ผมยังมักแบบสไตล์เก่าๆ ถ้าเกิดว่านักดนตรีไปเล่นนี่เขาขอให้เล่นเพลงใหม่นี่ ถ้าเล่นบ่ได้เขาว่าจ้างเจ้านี่เจ้าก็สิบ่ได้เงินที่เจ้าเล่นแต่สไตล์เก่าๆมันก็ต้องตามเนื้อผ้านะครับคือบางเทื่อมันเป็นเรื่องสังคมนิยมนะครับ เราก็ต้องไปนำเขาว่าเราหาเงินนำจั่งซั้นเราก็ต้องเข้าใจนะครับ เป็นเรื่องนี้คือประเด็นหนึ่งที่ผมเว้ามา ก็เว้าแทนหลายๆอาจารย์นั่นล่ะ เพราะว่าก็ถืกกันหลายคนอยู่นะครับเรื่องนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับถ้าอยากฟังเก่าก็จ้างบอกว่ามักแบบสไตล์เก่าๆจั่งซี้ส่วนมากมันบ่เป็นจั่งซั้นติล่ะ เออส่วนมากมันเพลงนั้นแหน่เต่างอยแหน่เออน้ำตาย้อยโปกแหน่ ขอติล่ะเอองัดทั้งงัดแหน่คือมีไผมาขอลำเพลินโบราณเพิ่นโยนๆให้แม่ฟ้อนแหน่นะบักหลาคือบ่ว่าจั่งซี้จั่งเทื่อผมไปฮ้อยงานนี่พ้ออยู่ดอกสองงาน ตั้งไว้ให้แม่ฟ้อนแหน่บักหลาแม่ฟ้อนบ่ทัน นอกนั้นมีแต่เอาซิ่งๆเอาหาวในจานเอาซิ่งๆในจาน เอาเพลงแบบมันๆเด้อจานมีแต่จั่งซั้นครับส่วนมากเขาว่าเขางานเขาวัยรุ่นหลายกว่าคนเฒ่า ส่วนว่าเรื่อง ดีดช้าดีดเร็วผมก็เอาใจคนเฒ่าก่อนเออช่วงหลังมาผู้เฒ่าก็ต้องเข้าใจวัยรุ่นผมก็ดีดเร็วก็คือพยายามเอาใจให้มันได้ทุกคน ตั้งแต่คนเฒ่าขึ้นไปจนหาวัยรุ่นเออผมก็เล่นให้มันได้ทุกจั่งรูปแบบพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับ หัวใจของนักดนตรีก็อยากให้คนที่จ้างเรานี่ถูกใจพอใจมากที่สุด แล้วก็ผมไปเล่นนี่คือไปเล่นแห่กันร้อนนี่คือก็ไปแต่บ้านเก่าส่วนมาก คือบ้านก่อนี่ใกล้ๆผมนี่บ้านก่อบ้านสอนสวรรค์ วัดมะละวารี ผมก็ไปสามปีสี่ปีห้าปีต่อกันล่ะ มันก็ต้องมีหยังที่มันแปลกใหม่ ให้กับทางเจ้าภาพเพิ่นนำ มันเราสิไป เล่นแต่แบบลูกเดิมๆจนเขาเดาทางเราได้จั่งซี้มันก็ จั่งใดอยู่ขนาดหมอลำหมู่ หมอลำหมู่คณะใหญ่เขามาเล่นซ้ำหม้องเก่า ก็ว่ามาอีกเขายังปรับเปลี่ยนการแสดงของเขาอีกพวกตลกก็เปลี่ยนมุกใหม่การแสดงกับเพลงหยังเขาก็เปลี่ยนใหม่ กลองยาวก็คือกันครับก็เป็นลักษณะแบบนั้นมันก็ต้องมีหยังใหม่ๆมีเสียงใหม่ๆขึ้นมามีโน้ตใหม่ๆขึ้นมา เสียงพิณเสียงใหม่ๆขึ้นมาแต่เราเฮ็ดให้มันอยู่ในมาตรฐานเฮ็ดให้มันดีมันว่าเฮ็ดให้มันตกลงไปกว่าเก่าพยายามเฮ็ด เฮ็ดให้มันปรับปรุงเรานี่มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยแล้วเราก็เบิ่งผลตอบรับจากทางเจ้าภาพคนเต้นคนฟ้อนเขามักแบบใด เราก็เก็บเก็บใส่หัวเราไว้แบบใดเขาบ่มักเราก็ต้องวางไว้ก่อน คันบ่มักแบบโบราณเราเล่นไปเขาบ่ฟ้อนเขาบ่ถูกใจเฮ็ดหน้าเซ็งจั่งซี้ เราก็ต้องเก็บมาไว้แล้วพิจารณา ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่ ให้มันถูกใจเขามากที่สุดนี่เป็นสาเหตุเป็นหยังลายพิณคือแตกแตกออกไปแตกออกไปเรื่อยอาจารย์ทองเบียดดีดแตกไปเรื่อย นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับจะให้เล่นแบบเก่าๆนี่มันก็เล่นได้อยู่แต่ไผล่ะสิมาฟังอยู่ตลอด คนเรามันก็อยากฟังเพลงใหม่ไปเรื่อยฟังเพลงเก่าฟังพอร้อยเทื่อมันก็เบื่อเด้บางคนมันสิมาฟังได้พอร้อยเทื่อเด้มันก็ต้องแตกออกไปเรื่อย การอัดเสียงอัดหยังกันเราก็แตกลายออกไปเรื่อยนะครับ นี่ก็คือประเด็นหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้ นักดนตรีหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่ให้เข้าใจในจุดนี้นำนะครับ ถ้ามักแบบโบราณ แบบโบราณก็บอกได้แบบใหม่ก็บอกได้ผมก็พยายามเฮ็ดนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถามเข้ามาหลายที่สุดนะครับผมก็บ่ค่อยได้เว้าในคลิปปานใดก็คือเรื่องสายพิณนะครับ พอต้องใส่มันใส่สายแบบใดนอสายโทรศัพท์ทหารมันเป็นแบบใดนอจั่งซี้ชื่อมันอีหลีก็คือที่ทหารเพิ่นเว้ามาก็คือสายสื่อสาร ภาคสนามนะครับไอ้สายตัวนี้มันเป็นสายที่โยงจาก กองอำนวยการและกองบัญชาการนะครับไปหาย่อยๆมันคือสั่งการผ่านไอ้สายนี่แหละ ไปหาเป็นวิทยุนะครับ เขาเอิ้นว่าสายโทรศัพท์ก็ได้เอิ้นสายวิทยุก็ได้นะครับนี่เข้ากับที่ย้ายไปน้ำปลานะครับ <coughs> จากกองบัญชาการใหญ่ไปหากองบัญชาการย่อย ตอนนี้เป็นสายดำๆแบบนี้นะครับจะเห็นบ่เนาะ <coughs> บ่แม่นสายโทรศัพท์นำบ้านเด้ครับ อย่าไปเข้าใจผิดเด้ <coughs> นี่ครับเป็นแบบนี้อีกแบบนึงก็สิมีสายคู่นะครับ เป็นสายคู่สายตัวนี้น้อยๆครับ นี่ครับ ข้างในมันจะมีสามสายที่ใส่ได้ม้วนนั้นใส่บ่ได้เลยต่ออันสายที่มันใส่งานได้นี่มันสิไปแข็งที่สุด มันสิสู้มือเฮา นี่ครับมันเป็นสายประมาณนี้ครับเวลาปอกแล้ว แล้วก็มาผูกใส่กับตุ่มตุ่มสายกีตาร์เนี่ยเอานะครับ นี่ครับมันเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นอาจสิเคยเห็นแต่ปลอกแบบนี้แล้วจั่งซี้ แล้วก็ แต่มีคนทักมาถามหลายผมไปตัดเอาสายโทรศัพท์อยู่นำเสาไฟมันมันหย่อยลงมา มันอยู่หลังบ้านสายอินเทอร์เน็ตหรือสายหยังแหน่ล่ะ สายอินเทอร์เน็ตมันใช้ได้บ่เพิ่นว่าอันนี้ผมก็บ่เคยลองนะครับ ที่สายที่พอต้องใช้มันใช้ก็เป็นแบบนี้นะครับนำผมบ่มีขายเด้อบ่ต้องทักมาถามซื้อนะครับบ่มีนะครับมีจำนวนจำกัด มีแต่ในคลังทหารเท่านั้นนะครับคลังแสงทหารนอกจากที่เขาสิจำหน่ายปีกออกแล้วนะครับคือปลดเกษียณการใช้งานของมันเขาก็เอา ไปซักโลขายได้ไปหยังนั่น นะครับ ตัวนี้สายมันเก่าแล้วครับคือเขาปลดเกษียณมันแล้วถ้ามันใหม่ๆมันสิดำงามๆนะครับตัวนี้มัน เบิดอายุการใช้งานของเขาแล้วครับเขาก็ปลดถิ้ม นี่เป็นเคยไปเรื่องสายนะครับข้อดีมันแตกต่างจากสายกีตาร์หม้องใดว่าติ เสียงมันคมกว่าครับมันก็เหมาะสำหรับพิณสองสาย มันมีเสียงเอกลักษณ์ของมันเสียงมันคมกว่าแล้วก็ ลูกทนก็ทนอยู่ครับ อายุการใช้งานมันโดนกว่าสายกีตาร์ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีคือกันครับคือมันแข็ง มันแข็งมันบ่นุ่มมือความยืดหยุ่นมันก็บ่บ่บ่สู้สายกีตาร์ ซุมื้อนี้ผมก็ใส่สาย ใส่พิณขายผมก็ใส่สายกีตาร์เป็นเบอร์เลยเบอร์สองนะครับสายสองของสายกีตาร์นะครับ ใส่นำกันเลยคือสายหนึ่งสายสองใส่เบอร์เดียวกันถ้าเป็นสามสายก็คือสามสายก็ใส่สายสามแล้วก็สายสองสายหนึ่งผมก็ใส่สายเบอร์เดียวกันเลยคือสายสองนะครับ มันก็ใส่น่ะ ยี่ห้อก็แล้วแต่คนมักมักแบบใดก็ไปนะครับมาตรฐานขึ้นอยู่กับความมักของเจ้าของ คนมักสิบคนเจ้าของบ่มักผู้เดียวมันก็คือจบข่าวนะครับ เอาว่าให้ถูกใจเจ้าของเรื่องสายคือกันครับผมบ่ได้ว่าใส่เบอร์สองนำกันนี่มันดีแต่สำหรับผมผมว่า มันก็ใกล้เคียงสายโทรศัพท์ทหารเพราะว่าความใหญ่ของสายมันน่ะมันก็ใกล้เบอร์เบอร์มันก็ใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วมันก็ให้ ความรู้สึกคือเราเล่นสายโทรศัพท์ทหารมากที่สุดเพราะมันเป็นเบอร์เดียวกัน สายโทรศัพท์ทหารนี่มันก็เป็นเบอร์เดียวกันครับ เป็นขนาดเดียวกันทั้งสามสายคือมาใส่สองสายจั่งซี้ มันก็ให้น้ำหนักมือแล้วก็ขึ้นกับน้ำหนักมือเราเล่นนำ เพราะว่าผมนี่มือ หนักอยู่แน่ถ้ามันสายมันน้อยแรงมันก็เป๋นะมันประมาณนี้นะครับเวลาเราเล่นเราคมแรงมันก็เป๋จั่งซี้ก็ต้องสายให้มันได้น้ำหนักใกล้เคียงมือเราถ้าสำหรับผู้ใดที่มือเบาอยู่แล้วก็ให้แนะนำใส่ตามปกตินะครับ ก็ให้ลองเบิ่งครับบ่มีหยังต้องผมก็ กว่าผมสิรู้นี่ผมก็ได้มาจากการทดลองคือกันครับผมอยากรู้หยังก็ทดลองเบิ่งลองใส่แบบนี้ลองใส่แบบนี้ลองใส่แบบนี้เบิ่งนะครับถ้าแบบใดมันถูกใจมันตรงกับเจ้าของแล้วเราคิดว่าดีน่ะก็ตัวนั้นล่ะครับ โลดเอาอันนี้ง่ายๆเด้ประเด็นตัวนี้ครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าไผมีหยังสงสัยอีกก็ถามถามถามเข้ามาได้นะครับเพราะว่าแล้วผมก็จะว่างๆ ก็สิมาเฮ็ดคลิปแบบนี้นะครับ มาแจกแจงกันถือว่าแบ่งแนะนำแบ่งปันกันไปนะครับจะถืออย่าหาว่าสอน <laughs> ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมและก็ฝากเพจ Facebook ทองม๊าด ทับถนนนำด้วยครับ ผมขอบคุณครับ